ถ้าเพลงนี้ดังขึ้นแปลว่า ครูไม่ใหญ่ทนไม่ไหวแล้ว จะต้องรีบส่ง ความคิดถึงไปถึงพุทธบุตรสุดเลิฟ ทั่วประเทศ เพราะเรามีนัดกันปีละ2 ครั้ง นัด ใหญ่คือวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน แล้วก็ นัด รองลงมาใหญ่รอง ใหญ่ 1.1 คือเดือนสิงหาคม มาร่วมกันแสดง ความยินดี ให้กับพระลูกพระหลานที่ ศึกษาเล่าเรียน ภาษาบาลีที่เก็บรักษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ได้ สำเร็จการศึกษากัน เป็นบัณฑิต ได้เรียนธรรม9ประโยคเรามี2นัดใหญ่ๆเงี้ย ใหญ่1กับใหญ่ 1.1 นี่ใหญ่อันดับหนึ่งดังแล้ว แต่ว่าครูไม่อยากได้คิดถึงมากสุดเลิฟ พระพุทธบุตรสุดเลิฟทุกๆรูปก็กราบอาราธนา ทั้งที่มีใบฎีกาแล้วก็ ไม่มีใบฎีกา แต่ว่า สถานที่ของเรานี่ มันรองรับได้ เฉพาะช่วงนี้เนี่ย ได้แค่ กว่าครึ่งแสนนิดหน่อย มันยังไม่ค่อยสะดวกสบายที่จริง ท่านจะบอกไม่มีใบฎีกาก็มาเลยเยอะแยะโอ้ บอกโอ้สถานที่ มันยังไม่พร้อมเดี๋ยวต้อนรับไม่ได้เต็มที่ มันไม่สบายใจ อยากมีความสุขท่านบอกอย่ากังวลใจไปเลยให้นั่งตรงไหนนั่งกับพื้นเอา โอ้ใครจะไปทำได้ครูผู้ใหญ่ทำไม่ได้หรอกเพราะท่านเป็นเนื้อนาบุญเป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องต้อนรับอย่างดีเยี่ยม แต่ท่านบอกไม่รู้จะมา คราวนี้ครูผู้ใหญ่ก็ซึ้งแล้ว ซาบซึ้งมากๆเลยเดียว ก็กราบอาราธนาทางอากาศกันแล้วกัน แล้ว ก็มีอะไรก็อยู่ง่ายเลี้ยงง่ายฉันง่ายมีเป็ดฉันเป็ด มีไก่ย่างอ่ะฉันไก่ย่าง มีข้าวเหนียวหมูสู้ชีวิต เหาะ พันใหม่พันไร้ขน เหาะโรงเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา แสนอะไร 150,000 รูป 150,000 อร่อย นั่นแหละจ้ะ ก็ฉันกันไป ให้แค่มันหนักๆท้องกันนั้น <laughs> โอ้คิดถึงท่านอย่างเลยนะปีละครั้ง ต้องอาราธนาท่านเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวท่านนึกว่าอ้าว ตกลงว่าหมดความจำเป็นใช่ไหมท่านไปสวรรค์ก่อนเลย มรณภาพไปหลายองค์ปีที่แล้วมาเนี่ยมันต้องนิมนต์ล่วงหน้าไว้ก่อน ว่าท่าน มีภาระผูกพัน ว่า จะต้องมาเป็นเนื้อนาบุญนี่